อ.รุ่งเรืองชาแนลสวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวชุดล้อ ของ RC นะครับ RC 100 RC 80 คิตตัน Royal Swing ใส่ด้วยกันได้นะครับ หรือจะเป็นพวก FR FR 80 FR Love หรือ A100 A100 ก็ใส่ได้นะครับ หลายท่านไม่รู้นะครับว่าชุดล้อ RC ใส่กับพวก A100 FR ได้ เนี่ยครับ อันนี้คือทางร้านขึ้นไว้เรียบร้อย แต่จะใส่พวกกับพวกตระกูล Honda ไม่ได้นะครับ เพราะว่า ล้อหน้า RC พูดถึงล้อหน้าก่อนนะครับ อันนี้คือล้อหน้า RC ลูกปืนจะ แกนเพลาจะเล็กกว่า Honda นะครับ แต่จะเท่ากับ Yamaha แต่ Yamaha คือล้อหน้าใส่ด้วยกันได้ แต่ว่าฝาเบรกอะไรก็คือใส่กันไม่ได้ ต้องยกไปยกชุดเลยฮะ ถ้าจะใส่ Yamaha นะครับ ต้องยกไปทั้งชุดถึงจะใส่ได้ อันนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นสีเงินคลีนคลีน นี่ฮะ ส่วนลูกปืน ล้อหน้า ของ RC นะครับ อันนี้ด้านขวา ด้านนี้จะใช้เบอร์ 6200 นะครับ 6200 ส่วนด้านนี้ด้านฝาเบรกจะใช้ 6300 นะครับ ฝาเบรกจะใส่กับรุ่นอื่นไม่ได้เลยนะครับ นอกจากเป็นตระกูลซูซูกินะฮะ ใส่สมาร์ทได้นะครับ สมาร์ทดัม สมาร์ทรุ่นดัมเบรกหน้าใส่ได้นะครับ A100 ใส่ได้ FR Love FR 80 ใส่ได้นะครับ Suzuki RC 80 RC 100 Kitan Royal Swing ใส่ได้เลยครับเบสใส่ได้ครับ รุ่นดำเรามาดูล้อหลังกันนะครับ อันนี้ล้อหลัง ล้อหลังนี่ก็คือถ้าเป็น ลูกยางกระชากนี่ก็จะใส่กับรุ่นอื่นไม่ได้เหมือนกัน Honda ก็มาใส่ไม่ได้นะครับ Yamaha ก็ไม่ได้ ต้องใช้ของ Suzuki อย่างเดียวนะครับ ก็คือ Suzuki รุ่นที่พูดไปข้างต้นนะฮะ ใส่ได้หมดเลย อุปกรณ์ใส่ด้วยกันหมดไม่ต้องแปลงนะฮะ นอกจากจะไปใส่รุ่นอื่น นี่ครับ ล้อหลัง ส่วนลูกปืน ด้านซ้าย 6201 นะฮะ 6201 นะครับ ด้านนี้ ส่วนด้านฝาเบรก 6300 6300 ตัวนี้ล้อหลังนี่ถ้าเกิดใครมีล้อหลังอยากจะไปใส่ พวก Honda หรือ Yamaha ใส่ได้นะฮะ แต่ต้องยกไปทั้งดุมสเตอร์และฝาเบรก ส่วนบูชด้านข้างก็คือต้องไปดัดแปลงเอา อาจจะมีสั้นหรือยาวกว่า แต่ถ้าเป็นรุ่น Suzuki ใส่ได้เลยครับ ไม่ต้องดัดแปลงอะไร สนใจสินค้าสอบถามราคาที่เพจร้านอรุ่งเรืองชาแนลนะครับ ขอโทษทีครับอรุ่งเรืองเลสซิ่งช็อปนะฮะเพจร้านมีเพจร้านอยู่เข้าไปสอบถามได้นะฮะอรุ่งเรืองเลสซิ่งช็อป เพจร้านนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ทาง ร้านด้วยนะครับ มีสินค้าชิ้นไหนที่มารีวิว หรือตัวไหนที่ ลูกค้า อยากรู้อยากทราบว่าดุมรุ่นไหนใส่กับอะไรอย่างเงี้ย เม้นต์มาเลยครับเดี๋ยวจะ เอามารีวิวให้นะครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ